มาสิ่งที่แบบว่าต้องคิดเลยคนอธิบายขอจานเว้นเลยแล้วกันครับเพราะว่า ผมไม่ไม่รู้ว่ามัน scope แค่ไหนเออมาจานเว้นเริ่มเลย อ๋อ อืม อืม อืมอยากทำคอนเทนต์ตัวสั่น ยีด อืม อืม อ่า <laughs> ไม่คือเอเรียคือมันเจอเยอะมากเลย spoil หนังไม่ว่าจะหนังเก่าหนังใหม่ก็นับว่า spoil หมด แล้วไม่อืม แล้วไม่ อ่าฮะ
ที่จริงมันเป็นมีมที่รู้กันอยู่แล้วนะแต่ถ้าแบบสนใจแล้วแบบอยากจะไปให้พีคจริงๆอ่ะคือมึงมึงแบบมึงต้องแบบ ถ้าแบบสนใจแล้วให้พีคจริงๆอ่ะคือแบบมึงต้องย้อนอดีตกลับไปตั้งแต่หนังแม่งฉายวันแรกอ่ะเออนั่นน่ะถึงจะไม่ใช่
อืม
spoil ไอ้เหี้ยแต่คือแบบหนังพอหนังมันเก่าอ่ะความการ
อ๋อ
spoil หรือแบบข่าวข่าวแบบการพูดถึงอะยังไงซะมันก็ต้องแบบมีเป็นแบบกระจายเป็นวงกว้างอยู่แล้วอ่ะเออ
คือถ้าอธิบายง่ายๆคืออะไรที่มันเคยผ่านมาเมื่อนานมาแล้วหรือทุกคนมีโอกาสได้ดูจะไม่นับว่าเป็นการ
อืม
spoil
อืม
อืม
ส่วน timing อะไรอย่างนี้
แต่เท่าที่
แบบ
แต่
อืม
แต่ระดับแต่ระดับขนาดไหนใช้คำว่า spoil แบบระดับขนาดไหนถึงแบบทำให้รู้สึกแบบเสียอรรถรสเลยหรือแบบสมมติอะถ้าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังแบบไม่เห็นภาพนะมันนับว่าเป็น spoil หรือเปล่าโอเคมันเล่าเนื้อเรื่องแหละแต่จะละเอียดขนาดนั้นไหม
แต่เราไม่เห็นภาพเออแต่เราไม่เห็นภาพ
แล้วมันจะเออแล้วเราแบบคือจินตนาการภาพออกไหมกับมีภาพแต่ว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยแต่ว่ารู้อะว่า
อืม
อืม
มันอยู่ในเรื่องนี้แน่ๆอะอย่างนั้นอะถือว่าเป็น spoil หรือเปล่าเออหรือว่าไม่มีทั้งสองอย่างไงทั้งสองอย่างมันก็เป็น
อ่า
spoil ทั้งคู่อะเล่าเรื่องด้วยภาพด้วยเหี้ยอะไรเงี้ยก็เป็น spoil
อืม
อืม
เหี้ยถูกไหมเออ
อืม
ใช่
สมมติเออสมมติง่ายๆนะเอออันนี้เพิ่งเห็นผ่านมาในเฟซในเฟซนะ
อือหือ
เขาเออเขามีเออเออเป็นมีมไงก็เป็นรูปกัปตันคาร์เตอร์ขึ้นมาแล้วก็เออรัฐเราได้เปิดโครงการคนละครึ่ง
อืม
อันนี้ spoil ไหม
อ่า spoil แต่ถามว่ามัน spoil มากไหมก็คงว่าไม่
คนเขาคนดูคนดูเขาจะ
อืม
get แต่คนไม่ดูก็ไม่
เขาจะ get
get
ใช่อันเนี้ยคือมันมันดีแล้วเว้ยตรงที่ว่าอันนี้เป็นการจะเรียกว่า
อืม
spoil ไหมเป็นแต่ว่ามันไม่ได้แบบ
คนไม่ดูก็ไม่
มัน
get ไงเออ
ใช่
อืม
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยอย่างส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบพวกหนังพวกซีรีส์ออกมา
อืม
spoil คือบางทีมันก็เป็นแบบเหมือน teaser เรียกน้ำย่อยอ่ะเอาจริงๆพวก spoil อะไรพวกเนี้ย
ทีวี spot ก็ spoil แล้ว
เออก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่
คือมันก็ต้องแบบเรียกน้ำย่อยคือแบบไม่มีหรอกไอ้หนังยุคนี้มันไม่มีหรอกแบบ blind shot ที่แบบมึงเข้าไปแล้วแบบเออกูไม่รู้เลยว่าหนังอะไรคือดูยกเว้นไอ้พวกที่ไม่โปรโมทเลยนะคือแบบพวกไม่โปรโมทนี่คือมึง
เอ้ย
blind แบบอ่า blind movie เลยนะแบบไม่เห็นเหี้ยอะไรแล้วแบบมึงเข้าไปดูหนังแบบจริงๆเลยอันนี้กูใช้คำผิดหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ยแต่คือแบบมึงเข้าไปในโรงแล้วคือมึงแบบเต็มสัมผัสความตื่นเต้นได้เพราะแบบอ่าผู้ผู้ผลิตหรือผู้อะไรผู้จัดจำหน่ายแล้วก็แล้วแต่คือแบบไม่หลุดพวก
อืม
teaser หรือไม่หลุดที่อะไรออกมาเลยคือไม่มีตัวอย่างอะไรเลยอ่ะเออ
เขาอาจจะโปรโมทแบบอาจจะไม่โปรโมทตัวหนังอาจจะไปโปรโมทอ่าผู้กำกับนักแสดงนี้
เออ เออ
อืมใช่
แต่กลับ แต่กลับกันก็อาจจะมีพวก teaser อะไรพวกเนี้ยแต่ teaser แน่นอนว่าอืมก็เชื่อมากไม่ได้เท่าไหร่เออแต่ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเอออยากตื่นเต้นเออหนังเรื่องนี้น่าสนใจว่ะเออส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะแล้ว
อืม
teaser พวกนี้มันนับเป็น spoil ไหมสำหรับคนที่แบบอยากจะดูแบบ
มันเป็น
blind shot แบบกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยกูเข้าไปแล้วกูอยากจะตุ้มตุ้มเลยอ่ะ
สำหรับสำหรับคนไม่อยากรู้อะไรเขาอาจจะไม่ดูก็แล้วก็มันเป็นสิทธิ์ของเขา
อืม อืมก็ไม่แปลกก็คนเราแม่งก็แบบเตรียมข้อมูลการเข้าไปดูไม่ไม่เหมือนกันอ่ะอย่างเช่นอ่าสมมุติแบบจะมีคนอยู่บางประเภทที่อยากอยากดู spoil ก่อนเตรียมข้อมูลเข้าไปก่อนเพื่อที่จะไปอินคือแบบเข้าไปดูรอบเดียวแล้วอินกับหนังได้มากขึ้นเข้าใจเรื่องราวได้มากขึ้น
ก็อาจจะเปิดตัวอย่างดูอ่ะ
เออทำให้แบบรู้สึกเข้าใจแบบบริบทแล้วก็อ่าความเป็นไปของตัวละครมากขึ้นเออแต่กับบางคนเรารู้สึกแบบ
อืม อ่าฮะ
อยากว้าวแบบว้าวในโรง
ไม่ใช่อ่ะเออกูไปดูเข้าไปว้าวเออแต่แบบบางทีก็ไม่เข้าใจไปถามผัวในโรงแต่ผัวก็ไม่ตอบผัวตบด้วยเฮียอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมหรือแบบ
เออ
คนคนก็อาจจะรำคาญกันแบบมึงมาคุยอะไรกัน
อืม
อืมสตีฟโรเจอร์โกนหนวดแล้วหล่อกว่าแกอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ควยสัตว์เด็กขี้อ่ะ
หรือแบบล่าสุดเลยเนี่ยอยากจะเล่าประสบการณ์การที่เรียกว่าอย่างนี้แค่สปอย่างนี้คือ spoil เหรอให้ฟังนะ
อืม
ย้อนกลับไปนานไหมตอนดาบพิฆาตอสูรรถไฟรถไฟเข้านะ
ใช่อืม
กี่ปี
อืม
เออปีเดียวเอง
ปีเดียวเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ได้มีโอกาสมาดู โอกาสมาดูเราก็เราก็ไปดูเราก็กลับมาเราเล่าเราจะเล่าประสบการณ์ในโรงให้เพื่อนฟัง
อืม
อืม
อ่าฮะ
เราก็เล่าแบบว่าเออ เนี่ยตอนกูดูฉากหนึ่งพระเอกมันพูดเรื่องฮิโนะคามิคางูระเนี่ย
อือฮึ
มันขึ้นมามีเด็กตะโกนขึ้นมาคางูระแดน
อืม
แล้วเพื่อนบอก spoil spoil ผมนี่งงเลย
มันก็เลยแบบ อืม
ผมนี่งงเลยโอ้มีการออกแค่แค่แค่พูดถึงว่าตัวละครมันพูดถึงฮิโนะคามิคางูระนี่โอเค spoil นะโอเค
ก็จริงแหละเอาสำหรับเอาสำหรับเอาสำหรับคนที่ไม่ได้ดูก็รู้สึกว่ามันเป็นมันก็เป็น
จริงไหม
spoil หมดเลยนะแบบ อย่าง Star Wars นี่คือแบบไม่เคยดูแต่ตั้งใจจะกลับไปดูนะเออพอบอกว่า
อืม
ดาร์ธเวเดอร์เป็นพ่อของลุคสกายวอล์กเกอร์เอ้า spoil เอ้าเรื่องนี้มันไม่ใช่รู้กันหมดแล้วเหรออะไรเงี้ยเออแต่สำหรับคนที่ไม่ดูมันก็รู้สึกแบบไอ้ยกูอยากอรรถรสมากกว่านี้เออมันซีเรียสแหละ
อืม แต่แบบคนเขาอาจจะเห็นมีมันเยอะแยะหรือเปล่าคุณอาจจะเคยเห็นมีมันผ่านแต่คุณไม่รู้อย่างนี้หรือเปล่า
อืม
อือฮึ
หรือแบบสมมติคนเขาจะดูอะไรนะเขาจะดู Star Wars ตอนที่หนึ่งอ่ะตอน Darth Maul แล้วแบบมีคนมา spoil ว่าอะไรนะ Qui-Gon ตายอ่ะ <laughs> ตอนจบอ่ะ
จริงเลยอะไรเงี้ยเออ
เออ
แต่ถ้าแบบทำแบบเป็น
อืม
official ไงมันก็แบบไม่รู้สึกไม่ไม่ใช่ spoil ขนาดนั้นเนาะเออก็ว่า
อืม
แต่สำหรับคนที่แบบดูอยากอยากดูแบบตูมเลยก็ แล้วแต่คนอ่ะ ผมว่าแบบมันมันมันไม่มีมันไม่มันไม่มีเร็วไปสำหรับการ
หรือถ้าสมมติเขา
spoil หรือมันจะไม่มีช้าไปสำหรับการ
อืม
spoil อ่ะไม่ผมคิดอย่างนั้นนะสำหรับคนที่อยากจะดูและตั้งใจจะไปดูคือแบบพอแบบเห็นเนี่ยเรื่องราวแบบแค่เล็กน้อยก็รู้สึกว่าเออดูโดน spoil แล้วนะอะไรเงี้ยเออ
อืม
เพราะแบบตอนนั้นก็นั่งดูเจาะข่าวตื้นเออก็มีพ่อหมอบอกว่าตอนนั้นเคย
อืม
spoil ไอ้บรูซวิลลิสเป็นผีใน The Sixth Sense เออ
อืมนั่นเก่าแล้วนะ
อืมเก่ามากแล้วคนที่ไม่ดูคนที่ยังไม่เคยดูก็มาบ่นว่าเอ้ยเนี่ยพ่อหมอแม่ง spoil spoil หนังเออ spoil แบบทำไมเออพ่อหมอก็เลยบอกว่าเอ้าหนังมันเก่ามากนะเออไม่ไปดูกันอีกเหรอน่าจะรู้กันหมดแล้วนี่เออ ผมรู้สึกว่าแบบ ก็หนังเก่าระดับไหนถึงรู้สึกแบบ
มันจะม
spoil อ่ะเออ
ี กรณีสองประเภทนะ นึกถึงตอนเราเราแบบเออเราไปดูหนังเรื่องนี้แบบเรารู้แบบเวลาเราไปฟัง
ยังไง
spoil มาแล้วเราจะหาจุด เหมือนอาจจะสมมุติง่ายๆเออ Scream ใครเคยดู Scream มั้ง
อืม
อืม
วีสุดขีดอะ
อ่าฮะ
เฮ้ย
ที่แบบตอนให้ตอนเราดูไปรอบแรกอ่าอ่าอะไรวะเราจะไม่รู้ไงว่าใครเป็นฆาตกร
อืม
อือฮึ
อืม
ฆาตกรแล้วแบบพอตอนท้ายเขาจะเฉลยแล้วพอเราอยากหยิบหนังเรื่องนี้มาอะไรวะ หยิบหนังเรื่องนี้มาดูใหม่เราก็เออเรารู้แล้วว่าไอ้คนนี้คือฆาตกรเราก็จะจับผิดว่าแบบโอ้ยฉากนี้มันไม่อยู่นี่หว่าอ๋อตอนนี้มันไปแต่งตัวตอนนี้แน่เลย นี้ใช่ไหม แล้วแบบถ้าเราสมมุติแบบ เราไม่เคยดู Scream แล้วแบบ แบบเราอะไรนะมีคนมา spoil ตัวร้ายอย่างเงี้ยเนี่ย
อือฮึ
มันจะเสีย mood กว่ากันไหม
ก็ไม่รู้สิกูว่ามันก็แบบ spoil เหมือนกันนะ
แบบ spoil แบบเอ้ยไอเนี่ยเป็นคนร้ายกูไปดูมาไอคนนี้คือคนร้าย
อืม
แล้วเราก็จะคนละอารมณ์
แต่จะเป็นยังไงเออเรารู้สึกแบบพอเรารู้แล้วเรารู้สึกแบบเหมือนแบบอ่ะถ้าถ้าสมมติแบบคนเรื่องหนังเรื่องหนึ่งสักเรื่องเงี้ยเออแบบ เป็นคนแบบเป็นตอนแรกเป็นตัวดีคิดว่าเป็นตัวดีเหี้ยพอสุดท้ายแบบมามาหลังเรื่องเฉลยว่ากูที่แพ้เบื้องหลังทุกอย่างเป็นฝีมือกูเองอ่ะเออ
คนเหี้ยสุด
แล้วก็แบบ พอเราพอเราไปดูแล้วแบบมันเสียอรรถรสเนาะรู้สึกแบบไม่ลุ้นไม่ตื่นเต้นหรือแบบไม่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่ามันก็เลยแบบ
อืม
อืม
เอ๊ะ ไม่สนุกเลยว่ะอะไรเงี้ยเรารู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าเออ
อืม
แค่แบบแนวนั้นนะเออแบบไอ้ที่กูรู้แล้วไอ้ที่เป็นตัวร้ายไอ้ที่มึงพูดอะไรมากูก็ไม่เชื่อเราก็รู้สึกแบบอืมอรรถรสของหนังอาจจะ drop ลงอ่ะสำหรับบางกลุ่มบางคนหรือแบบบางคนอะกูรู้อยู่แล้วล่ะเออแต่กูก็สนุกไปกับ enjoy ไปกับเรื่องราวอยู่ดีที่แบบเขานำเสนอไอ้เหี้ยไม่ต้องคิดมากหรอกเออไม่ได้อยากโดนสไปร์ขนาดนั้นเออ
เออ แต่มันก็จะมีพวกคนที่แบบคิดว่าทุกอย่างคือการ spoil ขนาดชื่อเรื่องก็ spoil แล้วแบบอะไรวะแต่ว่ามึงอย่า
อืม
spoil กูอะไรอย่างงี้นะแค่เรื่องแบบไม่เป็นเรื่องสมมติสมมตินะ
อืม
สมมติจะมีหนังเรื่อง Death of Wolverine Death of Wolverine นะ
อือฮึ นะฮะ
แล้วตอนจบแบบมีคนมาพูดกันโอ้ยเฮียกูเศร้ามากเลยตอนจบ Wolverine ตายนี่ spoil ไหม
อืม
สปสปอยหน้าโรง
มันก็จะยิ่งเงามึงอย่า spoil กูทำไมไอ้สัสเอ้า
สปอยหน้าโรง
ชื่อเรื่องแม่งก็ spoil แล้วอ่ะ
เออ
อืม
มึงจะไปดูมึงจะดู Death of Wolverine ทำไมคือมึงอยากให้จับว่าเอ้ยอยากให้จบแบบ Wolverine ไม่ตายตอนจบอย่างเงี้ยโอ้ยสัตว์
แน่นอนครับคนดูผู้บริโภคเขาส่วนใหญ่เขามักเอาแต่ใจกันเสมอแหละไม่แปลก
งี่เง่าแบบไม่เป็นเรื่องชื่อเรื่องแม่งก็บอกอยู่แล้วว่าอะไรมึงจะมาดูความตายของ Wolverine แล้วมึงแล้วมีคนพูดเอ้ยกูเศร้ามากเลยตอนจบ Wolverine ตาย
<chuckles>
ตอนตายเออแล้วมึงก็งี่เง่าไอ้สัตว์ไอ้คนพวกนี้แม่ง spoil กูอะอย่างเงี้ย
จริงเลย
เนี่ยโอ้โหงี่เง่า
บางคนก็จะมีเลื่อน feed ไงแบบอย่างเช่นอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ
เลื่อนเฟซไปแล้วก็เจอ
แบบ เลื่อนเฟซไปแล้วก็เจอเออแล้วก็บอกว่าเยี่ยโอ้โหผมพยายามหลบ spoil ครับเอาจริงๆว่ามึงควรเลิกหยุดดูเสพโซเอ่อโซเชียลเลยอะเออ
อืมแบบถ้าอย่าเปิด YouTube ดูอย่างเงี้ย
เออ
หรือแม้แต่อ่าง่ายๆนะเคยดูหนังสัตว์ประหลาดที่เราจะไม่นี่ไหมเราจะไม่รู้ว่ามันอะไรอย่างนี้ไหม
อือฮึ
แต่จากจริงคนที่แบบเฮ้ยในตัวอย่างเฮ้ยแบบอะไรเฮ้ยกูอยากรู้ชื่อเรื่องมันแบบเออสมมติโคตรไอเคียมเงี้ยเออ
อ่ะฮะ
โคตรไอเคียมแบบอ่ามันเป็นหนังอย่างนี้ใช่ไหมเราก็อยากไปดูว่าแบบเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ติดไป
อืม ใช่
เดินไปหน้าโรงโดน spoil แล้วเป็นรูปเป็นรูปจระเข้โผล่มา
อือฮึ
บนอีก
คือเอาง่ายคือเอาจริงหนังมันก็รู้สึกว่าแบบจะว่าไงดีอะมันมันมันทำนายมันทำนายง่ายเว้ยเอาจริงไม่มันไม่ได้ติด
คนไทยเราติด spoil อ่ะพูดจริงๆ
spoil หรอกมันมันมันทำนายง่ายอ่ะคือเนื้อเรื่องแต่ละอย่างคือมันแบบง่ายอ่ะพูดงี้ดีกว่าแบบเดาง่ายอ่ะเอออย่างซอเงี้ยเรารู้ว่าเป็นหนังฆาฆาตกรเงี้ยเออเราต้องการความเซอร์ไพรส์แบบไหนเนี่ยเออ
อืม หนังเล่นเกมเล่นเกมเงี้ยเออ
อย่างเกมเนี้ยเราไม่มีปัญหาไว้เกี่ยวกับการที่แบบเราแม่งมานั่งดูเขาเรียกอะไรอ่ะอ่ามานั่งดูคือเรารู้เรื่องราวแล้วคือส่วนหนึ่งอ่ะก็รู้สึกอยากคนคนดูส่วนหนึ่งก็อยากรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ยกูดูกูดูอ่านเนื้อเรื่องอาจจะต่างจากเกมหรือเปล่ากับอีกส่วนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเนื้อเรื่องจากเกมก็ทำดีอยู่แล้วก็ทำเหมือนเกมไปเลยสิว่าอะไรเงี้ยเออ
บางทีอะไรนะหรือบางทีคนไทยเราก็ชอบอะไรนะบางทีชื่อฝรั่งสมมุติเราดูหนังฝรั่งนะ
อือฮึ
ชื่อไทยมันก็ spoil เลยนะพูดตรงนะ
อืม
อ่ะสมมติเมื่อกี้อย่างที่เว้นบอกมาซออย่างเงี้ยสมมติชื่อซอใช่ไหม
อืม
ถ้าถ้าเราคนไทยเราไม่รู้เราไม่รู้ชื่อไทยเงี้ยซอที่หนังเกี่ยวกับอะไรวะชื่อไทยก็ spoil เนี่ยเกมต่อติดตายเนี่ยก็เกี่ยวกับเกมแน่นอน
อืม เออ อืม
ต่อต่อก็ต่อชีวิตไง
อืม
เห็นไหมเนี่ยมันก็คือการ spoil แล้วเนี่ยเห็นไหมแค่ชื่อไทยมันก็เนี่ย
ไม่หรอกเอาจริงมันแล้วแต่คนตีความอะบางคนแม่งก็ไม่ได้คิดแบบถึงขนาดแบบเออชื่อ
ใช่
หรือ
ชื่อแม่งเป็นการ spoil อย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
หรือแม้ก็แบบไอ้นี่ไงแหล่งหนังเรื่องนี้เลยที่เป็นหนังดี Get Out เนี่ย Get Out เคยดูกันไหม Get Out
ไม่เคยอ่ะเรื่อง อะไร
Get Out แบบชื่อไทยชื่อฝรั่งก็อันนี้เลย Get Out เฮ้ยคนไทยก็แบบไอ้เหี้ย Get Out อะไรออกไปอะไรวะชื่อไทยลวงล่างจิตหลอนโอ้ spoil ตั้งแต่นี้แล้วเพราะว่าในหนังพูดถึงการอะไรนะผ่าตัดสมองแล้วเปลี่ยนจิตกันอย่างเงี้ยเห็นไหม
อือหือ
อืม
อืม
เนี่ยก็ spoil แล้วเนี่ย
สำหรับกูคือ
แต่คนเรา
ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าคือแบบข้อมูลข้อมูลมันไม่ได้มากถึงขนาดที่แบบเราแบบต้องเสียอรรถรสขนาดนั้นหรือเปล่า
จะไม่ ใช่
เออ
อ่ะอย่างเช่น
มันคือเขาอยากให้เราเข้าใจว่าหนังนี้มันเป็นยังไงมากกว่าเขาให้มันรู้คร่าวๆจะเรียกว่าเรื่องย่อได้ไหม
อืมรู้คร่าวๆเออเหมือนแบบพวกอ่าพวก
เออ
หลังหลังปกหนังสืออ่ะส่วนใหญ่มันจะมีพวกเขาเรียกอะไรนะ
เรื่องย่อ
อธิบายคร่าวๆเรื่องย่อเออให้แบบ
เหมือนปกแผ่นซีดี
อืม
เออ
ทั้งหมดนี้ปกซีดี
มันก็คงจะไม่ไม่นับว่าเป็น spoil หรือเปล่า
อืมแล้วหรือบางทีบางโปสเตอร์ก็ spoil คนนะ
อือฮึ
อย่างเช่นนะสไปเดอร์แมน Amazing Spider-Man สองนี่
อืม
แล้วแล้วแต่เรื่องจริงเรียนลำบากก็
อืม หนัง
นะหลายๆเรื่องก็ประมาณนี้แหละเออ
อืม จนแบบหนังบางเรื่องก็โปรโมทจนแบบ spoil เกินไปอ่ะ
อืม
ไอ้อะใส่ทีวี spot โอ้โหจน spoil จนแทบไม่ต้องดูหนังแล้วอ่ะนั่นน่ะอืม
อย่างอะถ้าสมมติแบบหนังจากเกมเนี้ยเออคนคนเล่นน่ะมันมันไอ้นี่อยู่แล้วแล้วมันปฏิปต่อเรื่องคือเขาแค่อยากรู้ว่าหนังอะมันจะนำเสนอแบบไหนอย่างเช่นอ่า
มันจะดีไหมดีกว่า
Welcome Welcome to the Raccoon City เงี้ยเออคนคนเล่นเกมส่วนใหญ่ก็รู้สึกแบบแล้วคนเนื้อเรื่องรู้รู้เรื่องเกมแบบเชิงลึกส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าคือทำไมมึงถึงเอาภาคหนึ่งมารวมกับภาคสองทั้งที่จริงๆแล้วมันห่างกันตั้งสามเดือนเลยนะเว้ย
รู้เรื่องอยู่แล้วล่ะ ควรจะเอาภาคศูนย์กับภาคหนึ่งมาทำ
อืม
ใช่ภาคศูนย์กับภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองแล้วก็ภาคสามเพราะภาคสามมาก่อนภาคสองเออ คือมันมีเนื้อเรื่องพื้นที่ให้เล่าอ่ะขนาดแฟนพันธุ์แท้นะแฟนพันธุ์แท้ Resident Evil มาทำมายังรู้สึกแบบฮะ
ยังทำได้แค่นี้เองเหรอ
อะไรของมึงอ่ะ เออ แต่เอาเอาจริงมันเล่ายากนะคือคือเราอ่ะคือต้องพูดอย่างนี้เกมอ่ะมันมีเวลาไม่จำกัดกับการที่มึงอ่ะจะนำเสนอข้อมูลแต่ละอย่างคือแล้วแต่มึงเลยว่ามึงจะอ่านหรือไม่อ่านข้อมูลคือแบบมึงจะเล่นเอามันหรือว่ามึงจะเก็บเนื้อเรื่องเออมึงจะแบบอินไปกับเนื้อเรื่องหรือเปล่าแต่ว่าประเด็นคือแม่งแม่งมากกว่าสองชั่วโมงแล้วเหี้ยแม่งไม่ไม่มีไม่กี่เกมหรอกที่เป็นเนื้อเรื่องพวก
เก็บ Easter egg
Triple A ที่แม่งจะมีแบบเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องแค่สองชั่วโมงจบอ่ะไม่มีไอ้เหี้ยไปหาในตลาดได้เลย
แต่หนังนี่มันมีเวลาจำกัด
อาจจะมีอ่ะแต่แบบไปดูอะ เออแต่หนังมันมีเวลาแค่สองสามชั่วโมงนะเว้ยในการในการถ่ายทำในการเล่าเออแล้วคือมันไม่ใช่แบบให้มึงแบบถ่ายตัวหลังตัวละครแล้วแบบเอาแบบถือจดหมายให้แม่งแบบเปิดให้กล้องอ่านเงี้ยมันก็แบบมันก็เล่าผ่านตัวละครแบบมุมยังไงยังไงแบบเออให้ทำให้เราเข้าใจอ่ะเออคือเกมอ่ะมันมีเวลาทำให้ให้เราอ่ะอ่านและทำความเข้าใจเอาเองแต่หนังอ่ะมันไม่ใช่มันต้องนำเสนอให้เราเข้าใจเว้ยมันเป็นการ
บางทีชั่วโมงครึ่ง มันจะ
present เว้ยมันไม่ใช่การแบบให้เราแบบไปไปเผชิญโชคเองอ่ะ get ไหมเออ
อืม
อารมณ์อารมณ์พูดอย่างเงี้ยเหมือนงี้ดีกว่าอ่ะถ้าสมมุติแบบอืมเกมอ่าเอาเป็นอ่ะยกตัวอย่างแบบ Resident Evil แล้วกันอ่ะอย่างเช่นอ่าตอนแรกของ Resident Evil สี่กูกูนับว่าเป็น spoil ไม่ได้เกมมันออกมาหลายปีนะเฮียแถมขายก็ถูกนะเฮีย
อืม อืม
อืมใช่ใช่
เออหรือไปไปดูแบบไลฟ์ Neo Jeeper Tv ก็ได้เออ
อืม
เออ
หรือว่าดูพวกแบบเออช่องแคสเกมก็ได้
มันจะมีมันจะมีฉากฉากตอนตอนเข้าหมู่บ้านแรกๆอ่ะมันจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งที่มันมันติดกับดักเราเลือกที่จะช่วยหรือจะยิงมันเออแล้วคือแบบมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ตอนไปสู้กับคนยักษ์มันก็จะแบบเออถ้าเราช่วยมันมันก็จะกลับมาช่วยเราแต่ถ้าเรายิงมันเราก็ต้องสู้กับไอ้ไอ้เด็ก
มะไอคนยักษ์คนเดียว
ยักษ์นี่คนเดียวเออก็เลยรู้สึกแบบก็เลยรู้สึกว่าอืมแล้วยังไง
อืม
คือคือจะจะทำยังไงจะทำแบบไหนเออในเรื่องในเรื่องมันไม่อ่าไม่ได้ไม่ได้แย่แต่คือจะเล่ายังไงให้แบบคนแม่งกระชับคนมันเข้าใจเออไอ้นี่มันเป็นคนอย่างนี้นะจริงๆเป็นคนอย่างนี้นะอย่างนี้นะเออหรือแบบอ่าที่เอาจริงแค่เล่าแค่นี้มันก็รู้สึกว่าเหมือนเป็น spoil นะ <laughs> เล่าเกมเนี่ยเอาจริงสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นกูว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ดูหรือไม่ได้อยากจะไปดูอะผมกูก็รู้สึกว่า
อืม ใช่
spoil หมดนะแค่แบบวันเดียวหนึ่งปีสิบปีกูก็ถือว่า spoil เหมือนกันนะเออ
อือหือ
อืม
สำหรับคนที่ไม่ได้ดูนะเออสำหรับคนที่ไม่เคยดูแล้วแบบอยากจะไปดูเงี้ยเออ
ผมไม่เคยดูไม่เคยเล่นนะ
เออ แต่ไม่รู้อ่ะมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังมันหลายปีแล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของคนที่เอามาลงหรือเปล่าวะที่แบบเออแบบกูอ่ะกูไม่ได้ดู Star Wars แต่กูว่ารู้ว่าดาร์ธเวเดอร์เป็นพ่อของลุคสกายวอล์กเกอร์มันเป็นชาติกว่าแล้วถึงจริงๆ comic จะไม่ใช่ก็เถอะนี่จริงๆ comic มันจะไม่มีบทพูดฉากนี้ก็เถอะ
อืม
เออมันก็เลยแบบเอ๊ะมันถูกต้องเหรอวะอะไรเงี้ยเออก็ดูเออแต่แต่เนื้อหาตรงส่วนนี้คือแบบมันมันจะเถียงได้เต็มปากแล้วคือแบบผ่านสมมติเราผ่านมาปีหนึ่งแล้วอ่ะสมมติแบบเคยเพื่อนกรณีของเพื่อนผมที่เคยแบบไปเอาภาพเหมือนแบบไปเจอคอมเมนต์หรือหรือแบบไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งว่าเป็นคาเมนไรเดอร์ไกมุที่บารอนโดนกระทืบจากไอ้สองลูกกระจอกเออภาพเนี้ยแม่งเป็นมีมมาหลายปีแล้วเอาจริงแบบเป็นมานานมากเออและทีเนี้ย
<laughs>
อืม
เออทีเนี้ยลูกพี่แกแบบ อ่ามันก็จะมีคนแบบไปประท้วงว่าแบบเออเนี่ยมันเป็น spoil นะคือแบบเดี๋ยวนะซีรีส์มันก็จบมาหลายปีนะคือแบบ
อ่า
ไม่รู้อ่ะคือมัน แต่สำหรับผมมันมันรู้สึกมันไม่ได้ส่วนสำคัญขนาดนั้นนะคือรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้อะอารมณ์แบบเหมือนเก็บความรู้ก่อนไปดูหนังอะ
ส่วนสำคัญ มันก็คืออันที่มันมีผลต่อเนื้อเรื่องเว้ย
ผลตอนเนื้อเรื่องแล้ว
แบบ
อืม
เรารู้แล้วรู้สึกแบบไม่อินเรารู้สึกแบบไม่เซอร์ไพรส์แล้วรู้สึกไม่หนุกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ ใช่เพราะถ้าบางอย่างเรารู้ก่อนแม่งไม่หนุกเลยนะแต่ถ้าบางอย่างเรารู้แบบเออเออรู้ก็ดีอ่ะรู้ไปแล้วก็แบบเออตลกดีว่ะ
เออ
อืม
เวลาไปดูเพิ่มเออนั่นแหละโอเค
อืม เออ
อันนี้ไม่นับว่า spoil
อย่างเช่นไอ้ที่ไอ้ที่รู้ก็ดีอย่างเช่นเอออะไรดีอืม
ประวัติ Doctor Strange ก่อน
เออประวัติ Doctor Strange แล้วก็
อืม
WandaVision ใช่ไหม
<laughs> เออ
เฮ้ย
เอาง่ายคือส่วนใหญ่ก็แบบเอาแบบเขาเรียกอะไรเชื่อมโยงกัดเชื่อมโยงอ่ะเออซีรีส์หนึ่งไม่ได้จบแค่ในซีรีส์หนึ่งนะเออกูก็เอามาเชื่อมโยงเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่ออะไรเงี้ยเออคือเรารู้ว่าออกมาจากภาคเก่าเอออย่างตอนแบบ The Hulk เนี่ยเออโทนี่สตาร์กมาได้ยังไงอะไรเงี้ยเออตอนนั้นแบบจะมี The Hulk ใช่ไหมล่ะตอนที่แบบคุยกับผบที่อะไรสักอย่างอ่ะเออแล้วจะมีเออผมโทนี่สตาร์กเออผมจะมาชวนคุณเข้าเอาเอลเอ่ออเวนเจอร์อะไรเงี้ยเออก็แบบตอนตอนนั้นแบบ The Hulk มันมาก่อนไอ้โทนี่สตาร์กอีกใช่ไหมล่ะ
มามา
อืม
ไม่มันมาก่อนไอ้นี่
อืม
มันมาก่อนไอ้นี่อ่ะมันมาก่อนไอรอนแมนหนึ่งอีกเออเดอะฮักอ่ะ
ไอรอนแมนมาหนึ่งมาก่อน
เหรอวะ
เออมาก่อน
อันนี้ไม่มั่นใจ
มาก่อนไม่งั้นจะมาชวนไอ้นี่ได้ไงอะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่คิดไม่ไม่ได้หมายถึงในเนื้อเรื่องนะหมายถึงหมายถึงการสร้างหนังอะไอรอนแมนมาก่อนใช่ไหม
เพราะว่าตอน end credit ตอนท้าย ไอรอนแมนมาก่อนมันตัวเปิดอยู่แล้ว
โอเค โอเคโอเคคือลืมไงคือแบบไม่ได้แบบเรียงเบอร์ขนาดนั้นอะเออไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ขนาดนั้นเออ
อืม
เออก็นั่นแหละแต่คนก่อตั้งไม่ใช่สตีฟโรเจอร์นะ <laughs> เป็นไอรอนแมนแต่เราจักรวาลหนังนะเออ
ไม่เป็นนิกฟิวรี่นิกฟิวรี่เป็นคนก่อตั้ง
เนี่ยก็ถือว่าเป็น ก็แบบ spoil หรือเปล่าเออ
อืม
การ spoil end credit นี่
Agent of Shield เนี่ยเออการพูดถึงเออคือมันคือมันพูดยากมันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนเหมือนแบบอารมณ์แบบประเด็นศาสนาเลยอ่ะเออคือบางความเชื่อของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะเราก็แบบยังไงเดียพูดในมุมมองของพวกเราที่เข้าใจกันนะเนาะเออ ไม่ไม่ดูแต่บอกแต่บอกกูเท่ากับสปอย
อืม
อืมใช่เลยสัส
เออ
ไม่คิดจะดูนะแต่บอกมึงพูดให้กูฟังเท่ากับ spoil โอเค
อืม
อืม
หรือเปล่า <laughs> แต่สำหรับกูกูไม่ซีเรียสไงกูรู้สึกแบบกูไม่ซีเรียสกูยังไงก็ได้ไอ้เหี้ย
มั้ง ฟังก็ได้ไม่ฟังก็ดี
อืม
เอาจริงคือในในความคิดกูอะอะไรที่มันมีผลต่อเนื้อเรื่องมากๆหรือแบบทำให้เราไปรู้อะไรที่แบบรู้เองจะพีกว่าอันนั้นนะคือกูจะไม่ยอมไม่
อืม
สปอย
spoil
อืม
ใช่
อืม
<coughs>
เอออย่างกอบลินไม่ได้กลับใจนะเว้ยเออกอบลินมัน กระแทกหน้าปีเตอร์ถึงโป๊ะ
อืมจะจะมีคนมาโวยไหมเนี่ยในไลฟ์แหมคงไม่หรอกมั้งมีแต่พวกโง่นั่นแหละที่ไม่มีปัญญาไปดูอุ๊ยแรงจังเลย
อืม เอาเอาเอาจริงๆปะแม่งก็กระแทกหน้ากันตั้งแต่ comic แล้วนะไอ้เหี้ยไม่มึงมาตื่นเต้นเหี้ยอะไรตอนนี้
อืมตื่นเต้นเฮียอะไรมิเทริโอก็เป็นตัวร้ายอืมไอ
อืม
เออ
สัตว์
อืมมิเทมิเทโอไม่ได้มาจาก multiverse อื่นเนี่ยเออ
เออ
อืมอันนี้แบบโอ้โห
แม่ง make แม่ง make ขึ้นมาเหี้ยแล้ว make make เนียนด้วยควย
ใช่
อืม หรือแม้แต่อะไรนะวอลเจอร์เป็นพ่อของลิสเนี่ยเออเก่า
เออ
อืมใช่
ไม่ไม่วอลเจอร์เนี่ยเป็นรอบพ่อของลิทมันมีแค่มีแค่ในตัวตัวตัวหนัง
ใช่ในหนังเท่านั้นเพราะว่าลิสอารันอาริสอาเรนเนี่ยมันเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยเป็นเพื่อนปีเตอร์อืม
เออ เป็นเพื่อนปีเตอร์ที่ปีเตอร์แอบชอบก่อนจะเป็นเอ็มเจไม่ใช่
อืม อืมอืม
เออ
หรือแม้แต่อะไรนะในตัวอย่างอ่ะบางคนเขาอาจจะไม่รู้ No Way Home ไหมอืมมีด้วยเหรอวะ
อืม
อืม
จริงๆตอนนั้นก็รู้สึก peak จริงนั้นเกี่ยวกับการตอนตอนไปดูสไปเดอร์แมนแล้วเออเห็น
อืม
เห็นว่า
อืม
Vulture เป็นพ่อลีที่แบบ
อืม
ไอเราไอเราอะในใจอะเรารู้สึกว่าเดาได้เว้ยเพราะแบบรู้สึกว่าตัวละครมันใหม่เกินอะมันดูแบบ หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออ get ไหมคือตัวละครอยู่ดีมันก็ใหม่อ่ะเออแล้วแบบมันก็ใส่เข้ามาแล้วใส่มาแบบไม่มีเหตุผลเลยเหรอเออเรารู้สึกแบบอย่างนั้นอะเรารู้สึกว่ามันต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับวอลเจอร์แน่ๆเออแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นพ่อก็แบบอืมอะไรเงี้ยแบบแค่สำหรับกูนะแค่อืมเพราะเพราะเราแบบเดาได้อยู่แล้วอะคือหนังส่วนใหญ่มันก็เดาพล็อตง่ายๆอะคือแบบประมาณนี้แหละอะไรเงี้ย
อืม อืม หรือแบบไอสิ่งที่เราเดาได้แล้วคืออะไรนะมิเทริโอนี่เป็นตัวร้ายเนี่ยเราก็เดาเราก็ดูไปดิแบบมึงจะร้ายเมื่อไหร่วะมึงร้ายยังร้ายยัง
เออ เออไรยังไรยังอะไรเงี้ย
มึงจะร้ายเมื่อไหร่เนี่ยกูตั้งตารอมึงไม่ร้ายนะมึงตายบอกว่ามึงร้ายแน่นอน ร้ายยังร้ายยัง
อืม อารมณ์งั้นแหละเออ
อย่างเงี้ย
ก็ถ้าสรุปถ้าให้สรุปก็นั่นแหละครับก็ถ้าสำหรับคนที่อยากดูแล้วก็แบบไปพูด ใส่ก็นั่นแหละพอย ทำไมเสียงกูสะท้อนวะ
อืมไม่รู้
เปิดลำโพงด้วยเหรอ
อืมเปิดลำโพงอะไรกูใช้หูฟังเนี่ยมึงคิดไปเองหรือเปล่า
<laughs> ทำไมทำไมเสียงมันเข้าไปวะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง
ไม่ดีจัดไอ้เหี้ย
ไม่รู้อันนี้ แบบ กูว่ากูก็เบาเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะในหูฟังแล้วนะ
อืมไม่เป็นไรหรอกช่างมันเออประมาณนี้แหละ
แปลกว่ะ โอเคก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับท่านสมาชิกชมรมก็
อืม ก็ limit limit ก็แล้วแต่คนแหละเออสำหรับคนที่แบบซีเรียสก็มึงแค่
ขอ
แค่วิเดียวเสี้ยวเดียวหรือแค่พูดถึงก็เท่ากับ spoil แหละแต่สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสก็คือแบบไม่นับว่านับว่าเป็นความรู้ก่อนดูแล้วกันอ่ะ
อืม
ใช่
ก็ต้องจบกันแล้วนะครับกับการพอดแคสต์ครั้งนี้อ่าต่อไปประเด็นหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามพอดแคสต์ของเรานะฮะไม่ไม่มีตัดใช่ไหมเออ
อืม อืมไม่
ไม่ตัด
<laughs> คน
ไม่ตัด
ไม่ตัดแล้ว
สายสาย
พอดแค
ที่เรา
สาย
สต์พอด
ออกออก
สาย
แคสต์ต้อง
ทะเลมันก็
ขี้เกียจ
ยาว
ไม่มีตัดอยู่แล้ว
สายขี้เกียจสายขี้เกียจไม่ตัด <laughs> ลงทั้งดุนนั่งฟัง
ๆอืม ใช่เลย
อืม
กันเพลินๆไปแล้วกันเออ
พูดพูดนอกออกทะเลยังไงก็ใส่ไปเป็นสีสัน
ใช่เออ เออใช่เลย
ตอนหน้าเราก็ไปหาคิดคอนเทนต์อื่นๆอีกเออว่าจะ พูดเรื่องอะไรกันแล้วกัน
คอนเทนต์หน้าก็อาจจะเป็นอะไรเท่าไหนถึงไม่สปอย
<laughs>
เออใช่
ไม่หรอกไอ้เหี้ยกูว่ามันจบในส่วนนี้แล้วแหละกูว่า
จบแล้วจริงจบแล้วเนี่ยแป๊บเดียวจบแล้วเนี่ยอืม
อืม
อืม
เอ้ย ลองมาลองมาพูดเรื่อง deep dark ที่มันต้องใช้ความคิดไหมเราเว้น
กินยากไงวะ
นะไอเรื่องที่แบบว่าคนบางคนในกลุ่มนี้อาจจะแบบหัวใจวายตายไปเลยอะไรเงี้ย
คืออะไรยังไง
นะ อาจจะเป็นพวกการเมืองปรัชญาศาสนาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้คือปิดพอดแคสต์แล้วใช่ไหม
ยัง
อืม
กูนึกว่าปิดแล้ว
ยัง ยังไอสัตว์อันนี้คือแบบเรื่อย
คือศาสนา
เขาอุตส่าห์พูดปิดแล้ว
เปื่อยไง
ศาสนากูไม่อยากคุยเพราะว่าความเชื่อของแต่ละคนน่ะความเชื่อมันนำพาความ
มันไม่ผิด
เขาเรียกอะไรพลังมาให้มนุษย์เสมออะ
อืมเยสคำพูดนี้แม่งโอเควะ
อย่างเช่นอย่างเช่นกูเชื่อว่ากูกูเป็นคนหล่อ
กูเชื่อว่ากูนี่ล่อหีวันละร้อยครั้งก็ได้อะไรอย่างงี้
เออ
เออเขารู้ว่าบทอะไรเฮียพอดแคสต์จังไร
คือแบบบางทีมึงแบบมึงมึงแบบสมมติแบบทำท่าแบบกระเด้าลมเงี้ยเออมึงก็รู้สึกแบบ
เออ
เออในความคิดความเชื่อมึงอาจจะแบบกูกำลังกระเด้าผี
เรียกกูว่านายอย่างนี้เลย
เงี้ยเออ เออเรียกกูนายเหี้ยอะไรอะ
ใช่ เลยสัตว์ เฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> จังไรชิบหายสัตว์
ไปเอา มุกมุกนักแสดงตลก มุกแป๊ก
อืมใช่เลย โอเคขอลาจากเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมอ้าวเฮียทำไมไม่กดปิดวะ
อืม